วังกี้ไปกินข้าวเขามาแล้วย่างกลับมาลูกค้าแลนใส่นะครับ บอกโอ้ยข่อย FC เจ้าข่อยติดตามเจ้านะครับ ก็เลยสิเอาเหรียญโชคดีไม่เพิ่นเพิ่นกำลังท่องกำลังใส่น้ำพี่น้องครับ มาเว้าน้ำเพิ่นเพิ่นมาจากบุรีรัมย์ เปิดจังไดเนาะ โอ้ย
เปิดทางซ้าย
นี่
จังไหนเนาะ
<laughs> เปิดมาเป็นเนาะแม่กินข้าวยัง
ยังจ้า
เนี่ยออมสิน
สั่งมาแล้วเขาสิเช็คเครดิตก่อน
เอ อ
เดี๋ยวอันเช็คอันนี้ก่อน
นี่
ก็ถามเขา
เอา
จังไปกิน
แล้วเขาสิกินเลย
มาให้
จ้า
บอแล้วก็บอกว่ายัง
น้องกอมเอาเหรียญโชคดีมาให้ของหลวงพ่อเกษม
ค่ะ
ได้ลูกไปลูกก็สิได้โชคดีแต่ข่อยบ่แน่ใจว่าแท้บ่แท้แต่ว่าอันนี้ซื้อบูชามานี่ก็
ค่ะ
2-3 พันแล้ว
ถ้าสีฟ้าฟ้าหน่อย
นะครับเขาส่งมาให้นะ
ซองสีฟ้าไม่ใช่
อันนี้ไก่เก็บไว้เด้อเหรียญโชคดีก็ขอให้โชคดีไปหนาเด้อ
ค่ะ
นะครับ FC กันก็ติดตามกัน
เออมันซองสีฟ้า
เบิ่งถูกใจยังรถ
ถูกใจอยู่ค่ะ
เอาผู้ใดซื้อเจ้าซื้อหรือน้องซื้อแม่ซื้อให้
แม่ซื้อค่ะ
แม่เฮ็ดอาชีพหยังอยู่
แม่อาชีพกรีดยางจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา20ไร่จ้า
กรีดยางจักให้แม่ โอ้เศรษฐีเมืองไอ้บุรีรัมย์เลยตอนนี้
<laughs> จ้ะพ่อได้ใส่จ้ะ
พอได้ใส่เนาะแม่เนาะ
ไอ้เก๋ อันไอ้แม็กมันเอาอันนี้ผิด
เอาซ่องคือ ซ่องแล้วคือดีแท้
ซ่องเพิ่นเก๋เดี๋ยวเนาะ
ต้องผิด
เออมันเอาซองผิด สีฟ้าของเฮามันสีฟ้านี่ของยายบาง
เบิ่งนี่ล่ะ ซ่องเก๋เก๋เบิ่งนี่ดึง
ของยายบาง
ป้อนโอ้มีเป็นล็อกเป็นล็อกเลยเดี๋ยวสิไปซื้อใส่คือกันเว้ยเฮ้ยจังสิจังพกง่ายเนาะ
ค่ะ
ขอท่าขอท่า
แล้วไปเอาไหมหรอบอก
จ้า
เราไปเอาไหมบอก
กลับไปเอาใหม่ค่ะเพิ่นหยิบมาผิด
ไปเอาไม้อีก แม่มักบ่ล่ะรถงามบ่
ก็งามอยู่จ้ามักอยู่แม่ก็ย้านเงินแม่บ่ถึง
ถูกใจบ่เอากลับรถเนาะ เป็นหยังสิเงินบ่ถึงมหาเศรษฐีเมืองบ้านกวดบ้านนั่นโอ้
เลยแม่ <laughs> สาธุสาธุ
มีไฮต้อง20 30ไฮมีรถไถบ่แม่
อันบ่มีจ้ะ
บ่มีรถไถบ่
บ
มีห่ยัง 10ล้อ
จ้ะ มี10ล้อค่ะสองคัน
นั่นเห็นบ่นั่นโอ้ยปานนั่นบอกว่าบ่มีอีหยังมีฮอด10ล้อรถไถบ่มีมีงัวจักโต
มีงัว4โตจ้ะ
4 โตควายจักโต
ควายบ่มีค่ะสู้มันบ่ไหวจ้ะ
ควายบ่มีบ่ สู้บ่ไหวแห้งมันหลายบ่
จ้ะจ้ะ
โอ้
เลี้ยงคนเดียว
เลี้ยงผู้เดียว
บ่ไหวจ้ะ
พ่อไปไส
พ่อเสียแล้วค่ะ
พ่อนี้จากแล้วเนาะ
จ้ะแต่ก่อนไปออกรถออกหยังก็เป็นเครดิตของพ่อบ่เคยค้างจักเที่ยเออ เบิดบ่เคยค้างจักเที่ย
น่าเรียนรถ
ผ่อนหมดแล้ว
ก็พอเลาเสีย
แม่น
แม่ก็เลยบ่มีเครดิตอีกนะพี่สาวค่ะ
อ่า แต่ใช้เงินดาวบ่นี่
กะฟังเขาอยู่ก่อน
ซื้อมาให้แม่
อยากให้เขาเบิ่งให้
จ้า
เออบ่เป็นหยัง
เพราะว่าตอนแรกเว้ากันว่าจะมาเอาเงินสดคันละ 200,000กว่าบาทไป
อ่า อ่า
ใส่พอได้ใส่อยู่เรือน
อืม อืม
ตัดขี้ยางอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม แต่อยากเป็นหนี้แล้วก็เลยเอาให้มันดีๆไปสั่นหรือจั่งใด
ก็ให้เขาพิจารณาเบิ่ง
ให้เขาพิจารณาเฮา
จ้าลูก
ผู้หาผู้ใช้ให้เนาะ
แม่นเขาเป็นผู้เฮ็ดงานจ้ะ
เออ อันนี้ลูกสาวหล่าบ่ลูกสาว
จ้าลูกสาวหล่า
ผู้นั้นลูกเขย
อันนั้นลูกเขยจ้ะ
อ๋อคนบ้านใดลูกเขย
ลูกเขยพะเยาจ้ะ
คนพะเยาโอ้คือมาได้ ไกลเห็นเนาะ
คนเหนือแต่กะ
เออคนเหนือแต๊ะๆเลยนั่น เออ
รุ่นใหม่
โอ้
สวย
มาอยู่ทางพี่เฮ็ดงาน
โหลดหรอบ่โหลดธนาคาร
เฮ็ดงานดีบ่
TTB Bank
ดีอยู่เนาะ พอซอยกันสู่อยากเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
รถถูกใจแล้วเนาะ
ก็ถูกใจอยู่ค่ะ
เออ ไปหาข้าวหาปลาเอานี่มาให้เพิ่นกินนำ ไอ้ออมสิน ไอ้แตงโม แตงโมให้เพิ่นกินนำเด้อ เพิ่นย่างตากแดดเพิ่นสิฮ้อน เดี๋ยว
ไอ้เก๋เอา
ไอ้เก๋เราความดันเราสิตก เก็บดีๆเด้อ เก็บดีๆ เออ เอา เดี๋ยวข่อยบ่กวน เดี๋ยวเซ็นสัญญาต่อคิววางแล้ว
ค่ะ
เออ มา บ่ไกลเนาะแม่เนาะ
บ่ไกลค่ะ
บ่ไกลเนาะ มา มา เอา เดี๋ยวเซ็นสัญญา
มาจากบ้านกรวดก็บ่ไกล
ครับผม เอาเลยเปล่าคุณไอซ์ มา มาแม่มา
ค่ะ
เอาผู้นี้เซ็นให้ซื้อให้ แม่อายุจักขวบแล้วนี่
อายุ 59 ขวบ
59 เนาะ เอาอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง
ค่ะ
นั่งลงก่อน
หนูขอดูเอกสาร
อ้าว โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าเฮ็ดสัญญาก่อน ประตูหนีบฟังกี่นะครับ มาหากันโชว์รูมดีที่สุดสระแก้วนะครับ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านฟรี ส่งรถฮอดหน้าบ้านฟรี อยากเข้ามาเลือกรถ มาเบิ่งรถ มาเบิ่งเรือ เข้ามาหากันอยู่หม่องพี้นะครับ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้นะครับ ออกรถ 0 บาท ฟรีดาวน์ ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน FC เสี่ยยะนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้อง FC จ๋า สวัสดีครับ